เดี๋ยวก่อนนะครับ กล่อง psi S สาม Hybrid ไม่ได้ชำรุดนะครับ เมื่อต่อสายนำสัญญาณ ตามมาตรฐานเลย ก็คือสีเหลืองเป็นสัญญาณภาพ สีขาวเป็นสัญญาณเสียง Channel ซ้าย Channel ขวาสีแดง นะครับ ถ้าต่อแบบนี้ จะไม่มีสัญญาณภาพออกไปนะครับ ไม่ใช่ Output ชำรุดนะครับ ปัญหาและสาเหตุที่ไม่สามารถชม สัญญาณภาพและเสียงได้อย่างสมบูรณ์แบบ เป็นเพราะอะไรไปชมกันในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาชม สัญญาณ ผ่านกล่อง psi S สาม Hybrid นะครับว่าเขามีขีดความสามารถสามารถให้เรารับชมรายการผ่าน ช่องทาง YouTube และผ่านจาน ได้ตามที่เราต้องการเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราติดตั้ง แอปพลิเคชันของ S สาม Hybrid ตัวนี้ไปก่อน นะครับแล้วเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เรามาที่ หน้าจอ สมาร์ทโฟนของเรานะครับ เพื่อนๆจะเห็นช่องแรกตัวนั้นเป็นช่องทีวีดาวเทียม psi นะครับ เราก็สามารถชมสัญญาณผ่านจาน เราทำการต่อสายสัญญาณจากจานเข้ามาที่กล่องต่อ output จากกล่อง อาจจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ เอ วี ที่เป็น output เขามีให้นะครับ ก็ต่อเข้ามอนิเตอร์รับสัญญาณเราก็สามารถชมได้เลย ครับในส่วนของช่องทีวีดาวเทียม psi นั่นชมผ่านจาน นะครับ และถ้าเราจะชมผ่านจานโดยใช้สมาร์ทโฟนของเราใช้โทรศัพท์เป็นรีโมทคอนโทรล นะครับ เราก็ต้องเปิดบลูทูธไว้ให้เรียบร้อยซะก่อน นะครับ ตัวบลูทูธก็จะทำให้ เราสามารถ control ผ่านกล่อง ไม่ต้องใช้ตัวรีโมทก็ได้นะครับผมไปที่แรกนะครับ เราสามารถเลือกชมรายการ เราสามารถชมรายการได้อย่าง ที่เราต้องการเลยนะครับผม back กลับไปก่อน และในส่วนของ ทีวีผ่านอินเทอร์เน็ต และ YouTube รายการนอกเหนือจากรูปสัญญาณที่เป็นจาน เพื่อนๆจะรับชมได้ ก็ต่อเมื่อ เปิด Wi-Fi ไว้นะครับ เราก็สามารถใช้สัญญาณ Wi-Fi ที่ Access Point หรือว่าตัวกล่อง Wi-Fi ของเราเปิดไว้ นะครับ เพื่อให้กล่องสื่อสารรับสัญญาณผ่าน Wi-Fi ให้เราชมผ่าน มอนิเตอร์ได้เลยอ่าโอเค ครับในส่วนตรงนี้เข้าใจให้ถูกต้อง เพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้อย่าง สะดวกสบาย นะครับได้รับข่าวสารและความบันเทิงได้เต็มที่ นะครับ สำหรับ ปัญหาในวันนี้นะครับที่จะมานำเสนอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่ง เพื่อนๆซื้อสายนำสัญญาณ เพื่อจะต่อสาย เอ วี นะครับสัญญาณภาพและเสียง ออกไปดูอีกห้องนึง สายสัญญาณไกลๆ เอช ดี เอ็ม ไอ อาจจะสัญญาณไม่ยาวพอเพื่อนๆต้องการเอา สัญญาณ เอ วี ต่อก็คือภาพสีเหลือง แล้วก็สีขาวสีแดงเป็นสัญญาณสเตอริโอ channel ซ้ายขวาสัญญาณเสียงนั่นเองเอาออกไปไกลๆโดยใช้ เอ วี นะครับเพื่อนๆก็จำเป็นต้องมีสายอะแดปเตอร์ เพื่อต่อ สัญญาณออกไปไกลๆ นะครับ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นแจ็คสเตอร์ออกจาก กล่องรับสัญญาณ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสัญญาณภาพเสียง ภาพหนึ่งเส้นเสียงสองเส้นเดี๋ยวไปชมกันเลยจะได้เข้าใจนะครับว่าวันนี้ เจอปัญหา และแก้ไขได้อย่างไรไปชมกันครับ ครับอยากให้เพื่อนๆชมนะครับกล่อง psi s สาม Hybrid นะครับที่เราซื้อมาเขาจะมีพอร์ตออกให้เรานะครับอันนี้เป็น supply ถัดมาเป็น เอ วี นะครับก็คือสัญญาณภาพและเสียง Output ที่เป็น แจ็ค อาร์ ซี เอ ออกให้เราแยกภาพ แล้วก็เสียง Channel ซ้ายขวาสเตอริโอ แล้วก็เป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ก็คือภาพเสียงระบบ High Def นั่นเองเป็น เอช ดี นะครับแล้วก็มี Input จาก Antenna จากเสาอากาศ นะครับจากจานรับสัญญาณ นะครับ ประเด็นวันนี้จะให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ จาก ที่เราเรียนรู้กันมา สัญญาณภาพก็คือสีเหลือง สีขาวคือสัญญาณเสียง ด้านซ้ายด้านขวาสีแดง เห็นไหมครับ เมื่อเรากำหนดแบบนี้ เราก็สามารถเอาสัญญาณด้านนี้ออกไปใช้ถ้าเป็นสัญญาณ เอ วี หรือว่าเราจะต่อสายสัญญาณไปดูในห้อง อีกห้องนึง นะครับไกลๆ เพื่อนๆก็จะรู้ว่าการต่อสัญญาณ นะครับสีเหลืองต่อสีเหลืองสีขาวต่อสีขาวสีแดงก็มาต่อสีแดง ก็เรียงแบบนี้ให้ตรง นะครับ แต่ สำหรับสายรับสัญญาณที่ซื้อมานะครับถ้าผมต่อแบบนี้ ผมต่อตรงเลย นะครับแบบนี้ ไม่มีสัญญาณออก นะครับ เพื่อนก็จะบอกว่าสายสัญญาณเรามีปัญหาหรือว่า Output A เอ วี ชุดเนี้ยมีปัญหาหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆสำหรับสัญญาณตัวนี้ปรากฏว่า แจ็ค ที่ผมต่อ จากสเตอร์เป็น ภาพเสียงชุดนี้ มันผิด กลายเป็นว่า สีขาวเนี่ยเป็นสัญญาณภาพ สีเหลือง เป็นเสียงแดงเป็นเสียง นะเวลาเพื่อนๆซื้อมาแล้วถ้ามันไม่มีสัญญาณก็ให้สลับ สีเหลืองกับสีขาวหรือลองดูก็ได้ถ้า แจ็คเรา ไวลิ่งหรือว่าต่อมาให้ถูกมาให้เราไม่ถูกต้องครับ เราก็จะต้องไปโทษร้านหรือว่าอาจจะต้องไปเคลมกล่อง ซึ่งกล่องเขาให้เอาพุตออกมาปกติถูกต้องอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าสายสัญญาณที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันสลับกัน นะครับจากภาพเป็นเสียง นะครับอาจจะมีการ ผิดพลาดในการผลิต เส้นสัญญาณเส้นนี้นะครับถ้าเราต่อแบบนี้ นะครับเรามาดูว่าเราได้สัญญาณแบบไหน ครับ ที่ เอ วี เนี่ยก็ไม่มีสัญญาณ นะครับเขาก็จะบอกว่าไม่มีสัญญาณ นะเราก็อาจจะทึกทักเอาว่า กล่องเรามีปัญหาที่ output ของ เอ วี หรือเปล่า นะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะสลับ สายสัญญาณให้ชมกัน นี่ด้านหลังเราก็ต่อถูกต้อง นะครับให้ดูว่าสีเหลือง ให้ดูกันชัดๆครับ แดงเราเข้าแดงขาว เหลือง เห็นครับ ในส่วน กล่องเราก็ต่อสีตรง อ่าต่อไปเดี๋ยวผมจะสลับเส้นสีขาวกับสีเหลือง อ่านี่นะครับผมสลับ ขาวไปต่อเหลือง เหลืองไปต่อขาวแดงต่อแดง นะครับเพราะว่า สายสัญญาณ สลับกันออกมา ครับเมื่อเราสลับแบบนี้นะครับสายสัญญาณสีขาวก็จะเป็นสัญญาณภาพ เหลืองกับแดง ก็เป็นสัญญาณเสียง นะครับ นะครับภาพก็มาเรียบร้อย แบบนี้ ก็เรียบร้อยครับ เมื่อเราเจอปัญหาเราก็ค่อยๆแก้ไขหาสาเหตุของปัญหา และทำการแก้ไขให้ถูกต้อง นะครับ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเปลี่ยนไปซื้อเพื่อมาทดแทน โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจ ระบบสัญญาณของ psi S สาม และสามารถใช้งานได้ โดยปราศจากปัญหาอุปสรรค และสุดท้ายนี้อวยพรให้เพื่อนๆพบแต่ความโชคดีมีชัย เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยตลอดกาล ลาไปก่อน สวัสดีครับ